สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารว่างกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเผือกทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมีเผือกนะคะหนึ่งหัวนะคะหนึ่งหัวโตๆนะคะ ค่ะ ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ หรือว่าครึ่งกิโลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กะทินะคะ เราเราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งสาลีค่ะ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ นี่คือส่วนผสมของเผือกทอดนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะที่เราจะทานกับเผือกทอดนะคะ ก็จะมีถั่วลิสงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วนะคะ ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำตาลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเผือกทอดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เผือกของเรานะคะมาฝานเปลือกออกเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราฝานเปลือกไปนะคะ ให้เสร็จเลยนะคะ แล้วเราเราจะนำเผือกของเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
แล้วนะคะ เรานำไปล้างนะคะ แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ ว่าเราจะสับให้มันเละๆละเอียดละเอียด หรือว่าเราจะทำอ่าเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะง่ายกว่านะคะ ถ้าเราสับ ก็อาจจะ ยากนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ จะสวยนะคะ เราจะทำไปเลยนะคะ บางๆนะคะอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะทำไปจนเสร็จเลยนะคะ ได้หั่นเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หั่นจนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุง เผือกของเราเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำแป้งนะคะ สาลีนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ กะทินะคะ น้ำตาลค่ะ เราไม่ต้องทำหวานมากนะคะ เพราะว่าเราจะกินคู่กับน้ำจิ้มนะคะ พริกไทยป่นค่ะ เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้านะคะ แป้งของเราเลยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ นะคะ แป้งของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเผือกของเราลงมาคลุกเคล้าเลยนะคะ เราดูกันนะคะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เผือกของเราได้เข้ากันนะคะ กับตัวแป้งนะคะ ของเราเข้ากันดีกับแป้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเผือกของเราไปทอดนะคะ
เตาเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเทน้ำมันลงไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันร้อนนะคะ เราจะเอาเผือกของเราลงทอดค่ะ
เราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ทำแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องจับนะคะ เราใช้ช้อนสองอันนะคะ ตักขึ้นมาแล้วก็เกลี่ยนะคะ ให้เขาอยู่ในช้อนของเรานะคะ เราก็เอาลงมาทอดเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ มือเราจะได้ไม่เลอะนะคะ นะคะ แบบนี้ค่ะ คำเล็กคำใหญ่แล้วแต่ใจเราเลยนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูสีของเผือกเรานะคะ สีของเผือกเราเริ่มจะออกเหลืองแล้วให้เรากลับขึ้นเลยนะคะ ถ้าอันไหนที่ยังไม่สุกนะคะ ไม่ต้องไปแตะมันนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกออกนะคะ มันจะไม่เป็นก้อนนะคะ ค่ะ นะคะ เราก็จะทอดนะคะ ไฟ ค่อนไปทางแรงนิดนึงกลางๆนะคะ ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะเผือกทอดของเราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะทอดไปจนเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำจิ้มนะคะ เพื่อกินกับเผือกทอดนะคะ อันนี้เราคือเราเอาขึ้นเลยนะคะ สวยงามค่ะ
ทำน้ำจิ้มเลยนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ เกลือนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวเลยนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ กับน้ำส้มสายชูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยค่ะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะ ถ้าเราชอบเผ็ดนะคะ เราใส่พริกป่นลงไปนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่ มีเด็กๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ หรือเราแยกก็ได้นี่คือถั่วคั่วแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแล้วนะคะ กินกับ มันไอเผือกทอดของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ไปชิมเผือกทอดของเราพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ เผือกทอดของเราได้เสร็จลงแล้วนะคะ ดูกันสิคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หน้าตาดีดีนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ว่าเผือกทอดของเราจะอร่อยเด็ดแซ่บแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะดื่มน้ำก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมติดแมสแล้วก็พกเจลติดมือไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดของโควิดนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันนะคะ ค่ะ อืม ชื่นใจค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเผือกทอดนะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ ความหอมนะคะ หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเผือกทอดของเราจะอร่อย ต้องทานมือนะคะ อร่อยค่ะ ทานมือนะคะ อืม นะคะ ดูสิคะ น้ำจิ้มนะคะ ทำง่ายๆนะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลนะคะ เคี่ยวเลยนะคะ ใส่รวมกันแล้วถั่วนะคะ เราคั่วเองนะคะ ถ้าเราซื้อเขามันอาจจะไม่ใหม่นะคะ แล้วมันจะอาจจะมีกลิ่นนะคะ แต่ถ้าเราคั่วเองนะคะ มันจะหอมนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับน้ำจิ้มของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ อืม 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 กรอบนอกนุ่มในนะคะ อืม น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ อืม ลงตัวมากเลยค่ะ เป็นอาหารว่างนะคะ อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะ เว้ยนี่นายนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ อืม เผือกนะคะ อันที่เราเหลือนะคะ ถ้าเรา เอามาทอดนะคะ ไม่ต้องคลุกกับแป้งนี่ก็ทอดได้นะคะ นะคะ แล้วก็จะกรอบนะคะ ทำเราทำเป็นเผือกฉาบก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเราอาจจะทำมาทำเผือกฉาบนะคะ ให้ดูนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะกรอบๆค่ะ อืม อร่อยนะคะ อีกสักคำนะคะ ชิมอีกสักคำนะคะ น้ำจิ้มของเรานะคะ อร่อยนะคะ ข้างนอกจะกรอบนะคะ ข้างในจะนุ่มนะคะ น้ำจิ้มนะคะจะออกเปรี้ยวออกหวานนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัดนิดนึงด้วยเกลือนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นนะคะ อร่อยค่ะ อืม อืม เป็นอาหารว่างได้เลยนะคะ อืม เยี่ยมเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อทานเลยนะคะ เราทำเองที่บ้านนะคะ ง่ายๆค่ะ อืม ใช้เวลาก็ไม่ได้นานนะคะ ค่ะ คลิปวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ น้ำมันที่ไม่ร้อนนะคะ ทอดอะไรก็ไม่สุกนะคะ เฉกเช่นความพยายามนะคะ ถ้าไม่ทำให้ถึงที่สุด ย่อมไร้ผลสำเร็จนะคะ ค่ะ เหมือนที่ใครๆทุกคนจะได้ยินว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ย่อมอยู่ที่นั่นนะคะ ค่ะ คลิปวิดีโอของ เอ เจ Boon Family วันนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ เอ เจ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าไม่ชอบนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ แต่ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ดูแล้วเพลินนะคะ ดูแล้วมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอ เจ Boon Family นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.